เจนนี่อัปเดตความน่ารักน้องยูจิน พ่อยิวสุดเห่อ รับของขวัญลูกสาวยังจัดเต็ม ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ใหม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น และสามีสุดหล่อหนุ่มยิวฉัตรมงคล ที่ก่อนหน้านี้สาวเจนนี่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมตั้งชื่อน่ารักว่าน้องยูจิน ซึ่งก็มีคุณสามีสุดที่รักคอยอยู่ดูแล และให้กำลังใจไม่ห่างเลย และล่าสุดก็ได้มีการออกมาเผยโมเมนต์สุดแฮปปี้ของคุณพ่อคุณแม่ใหม่ป้ายแดง หลังจากที่ได้น้องยูจินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ก็ทำเอาคุณพ่อและคุณแม่ มีความเห่อและหลงลูกสาวหนักมาก และในโมเมนต์อบอุ่นที่ออกมาเผยให้แฟนๆได้เห็นกัน อีกทั้งยังทำให้หลายๆคนได้เห็นรับของขวัญลูกสาวตัวน้อย ที่คุณพ่อยิวเตรียมไว้ให้แบบจัดเต็มจัดหนัก นั่นก็คือสร้อยทองเส้นโต พร้อมกับจี้ทองที่สั่งทำพิเศษ สลักคำว่าลูกสาวป้ายิว เรียก limited สำหรับยูจินลูกรัก นอกจากของป้ายิวก็ยังมีสร้อยข้อมือทองของคุณย่า และคุณป้าที่เป็นกำไลข้อเท้าทองด้วย เรียกว่าเจ้ายูจินน้อย อูฟูสุดๆไปเลย เพราะนอกจากป้ายิวและย่าป้า คุณแม่เจนนี่ก็อย่างที่รู้กันคือโฉนดที่ดินบ้านหลังงามที่ซื้อไว้ในกรุงเทพนั่นเองจ้า